ตอนนี้ผมอยู่กับพ่อหยังก็
พ่อยาว
พ่อเงา
อย่าพูด
พ่อพ่อเงาครับ แม่หยังก็
ไม่ค่อย
ครับ
ไม่พูด
ครับผม
งัวเพิ่นเป็น
บาทนี่ตอนนี้โรคกำลังระบาดคือโรคโรคหยังก็ไอ้
สะกิดอีหยังก็สะ
เออ
อีหยังพวกเขาเอิ้นบ่ฮู้
เออโรคโรคกันตุ้มเป็นงัวเป็นตุ้ม
เอองัวเป็นตุ่ม
บาทนี่
นั่นหายแล้วนะ
เจ้า
เออมันหายมันหายจาก
นี่แหล้วไอ้กำมะถันนี่แหล้วกำมะถันพืช
มาด มาดเท่านี้
เออมาเท่านี้ล่ะ
ตำได้หยังก็
ตำใส่น้ำมันพืช
ตำสนามมันเพื่อระยัดบ่
เออยัดกันมันเป็นหลุมนั่น
อ๋อ
ยัดแล้วก็ท่าท่าแมงวัน
แมงวันก็สิว่ามาไก่มันน่ะมันเป็นโอ้หลุมแต่ละหลุมนี่ใครยัดได้เลยเด่น
อืม
อีหยังไข่
โอ้นี่แหละที่
นั่นปานนั้นกันย่างบ่ได้คือกันนะ
อ่า
เศร้าแล้ว
เออ
ยัดก็แห้งเลยเนี่ยมันเศร้าแห้งเลย
แมงวันก็บ่มาตอม
แมงวัน
โอ้
แมงวันบ่ตอมดอก
แต่แมงวันแมงวันก็บ่มาตอมเนาะ
แมงวันบ่เข้า
บ่มาตอม
อืม
มันแห้ง
แสดงว่าตัวนี้ก็เป็นหนักที่สัน
หนักกว่าหมูนี่
นี่ละเป็นที่แรกนี่
อืม
ทำหน่อยๆนะขายางบ่ได้น่ะเป็นแป้วอยู่นะ
อาการเป็นไงนี่เนาะ
การเป็นตุ่มขึ้นมามันก็สิแตก เป็นวงเป็นเป็นแหวนเป็นวงกลมก็สิแตก
อืม
แตกไว้มันก็สิหลุดออกมันสิบูมเข้าไป
มันเป็นโบเข้าไป
โบเข้าไปมันหลุดออกสิโบเข้าไปซ้ำเรียกประมาณสักครึ่งขอมือ
อ่า
พี่ประมาณไอ้ประมาณสักเกือบสองนิ้วอ่ะ
สมมุติว่าเฮามีนวลฝ่ายนี่เฮาก็จุ่มจุ่มนวลฝ่าย
ไข่นี่
เข้าไปใน
งัดเขาได้เลย
อ๋อ
ยังไงว่าไงล่ะ
ไปในหันเลยนวล
ก็ได้